สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสสรพิเนตร เจ้าของผลิตภัณฑ์ การถักโครเชต์จากด้ายไหมพรม เริ่มจากการชื่นชอบสนใจในด้านการถักโครเชต์ ผลงานชิ้นแรกเริ่มจากการถักหมวกให้ลูกชายใช้เอง จากนั้นได้ศึกษาเพิ่มเติม พัฒนามาเป็นถุงใส่แก้วเยติ หวีสับ กระเป๋า พวงมาลัยคล้องหน้ารถ และผลงานชิ้นล่าสุด คือพวงมาลัยข้อพระกร โดยทางกศน.ตำบลไพรนกยูง อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท โดยคุณครูณภัสนันท์ ศรีวรรณา เข้ามาส่งเสริมสนับสนุน ให้เป็นวิทยากรวิชาชีพหลักสูตรระยะสั้น จากการทำผลิตภัณฑ์จากด้ายไหมพรม โดยเริ่มต้นจากการถักถุงใส่แก้วเยติ และพัฒนามาเป็นกระเป๋า ดอกไม้ พวงมาลัย วัตถุดิบในการผลิต มีไหมพรม เข็มถักโครเชต์ กรรไกร ปืนกาว กาวแท่ง ที่หนีบผม และเข็มในการประกอบงาน ต้นทุนการผลิตขึ้นอยู่กับขนาดของผลงาน ระยะเวลาในการทำ 1-5 วัน ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 190 บาท จนถึง 1,500 บาท ช่องทางการติดต่อ Facebook ณภัสสรพิเนตร และเบอร์โทร 0648823085 สวัสดีค่ะ